การตั้งศาลพระภูมิ มีผู้ถามถามว่า เรื่องตั้งศาลพระภูมิขอให้หลวงพ่อแนะนำหน่อยเจ้าค่ะ หลวงพ่อก็ตอบว่า เวลาจะตั้งศาลพระภูมิน่ะ อันดับแรกขุดหลุมก่อนแล้วเอาเสาแหย่ลงไป หลวงพ่อบอกอีกว่า พิธีกรรมฉันไม่มีกับเขาหรอก เพราะเรื่องนี้ฉันไม่ได้ศึกษากับใครเขา ถ้าเมื่อก่อนฉันตั้งใจให้ ฉันใช้เชิญท้าวมหาราช เพราะท้าวมหาราชท่านเป็นนายพระภูมิ เมื่อเชิญมาแล้วท่านก็สั่งให้ลูกศิษย์ท่านรักษา ดีกว่าขอร้องเขา ฉันทำแบบนี้ไม่เกี่ยวกับคำถามนะ มีบ้านอยู่บ้านหลังหนึ่ง ที่ดำเนินสะดวก มีแม่อยู่คน มีลูกสาวอยู่คน สองคนเท่านั้นเป็นผู้หญิง พวกโจรคิดว่า บ้านนี้เป็นผู้หญิง มีสตางค์หวานคอแน่ก็ตั้งใจจะปล้น ก่อนหน้านั้นบังเอิญอาตมาไปธุระ เห็นบอกว่า มีข่าวไม่ดี มีคนมาบอก ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยให้เขาใช้เครื่องบวงสรวง เชิญท้าวมหาราช ถ้าหากว่าท่านช่วยก็พ้น ถ้าท่านไม่ช่วยก็แล้วไป หมูเสียก็กินเอง พอทำเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าหนึ่งปีผ่านไป ขโมยไม่ได้เข้าบ้าน พวกโจรพวกนั้นแหละ เขาไปคุยในร้านเล่าว่า อีรอดนี่ มันมีสองคนเท่านั้นกับลูกสาวเวลากลางวัน แต่เวลาจะเข้าไปทีไร มันเอาผู้ชายที่ไหนมา สิบคนตัวใหญ่ๆเต็มไปหมด เข้าไม่ได้ พอเข้าใกล้เขตบ้าน พวกนั้นจะมาเล่นงาน ไอ้พวกนี้ก็ถอย ทีนี้มีบ้านน้องสาวแกอยู่คนหนึ่ง อยู่ฝั่งตรงข้าม เขาเป็นเจ้าของน้ำมัน เขาถามพี่สาวว่าทำยังไง แกก็บอกไม่รู้ หลวงพ่อท่านมา ท่านให้บูชา ฉันก็บูชาตามท่านว่า รายนั้นก็เอาบ้าง ขอคำบูชาไป พอบูชาได้สองวันนอนไม่ได้เลย พวกขว้างบ้านปังๆตลอดคืน เขาก็เข้าใจว่า คนอื่นมาขว้าง พวกผู้ชายเขาก็เอาปืนไปนอนในบ้านบ้าง นอนนอกบ้านบ้าง ถ้าใครมาขว้าง ถ้าไม่ยิงก็ไล่จับกันก่อน ถ้าต่อสู้ก็ยิงกันแล้วนะ ปรากฏว่าก็ยังมีคนขว้างอีก แต่ก็ไม่เห็นตัว ไปไปมามา ก็เอาคำบูชามาคืนให้ยายรอดตามเดิม จึงได้เลิกขว้าง ไอ้ที่ขว้างปังๆนะ เช้าขึ้นไปดูวัตถุเป็นหิน เป็นกรวด เป็นไม้ไม่มีเลย ไอ้ฝาสังกะสีหน้าบ้าน หลังคารั่วแต่ไม่มีวัตถุ นี่เรื่องท้าวมหาราชต้องทำให้ถูกนะ ถ้าทำไม่ถูกมีเรื่องแน่